نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ วันนี้อยากที่จะให้พี่น้องเนี่ยได้มาคิด ตรึกตรอง พิจารณาดูข้อแตกต่าง ระหว่างคนที่มีความรู้มีความเข้าใจ ในบัญญัติต่างๆของศาสนา กับคนที่ จริงๆแล้วมีความบริสุทธิ์ใจในการทำอิบาดะห์ ต้องการทำอิบาดะห์ให้เป็นที่ถูกตอบรับนะอัลลอฮ์ แต่ว่าก็ทำไปอย่างนั้นนะโดยที่ ไม่เข้าใจ ไม่รู้อย่างถ่องแท้ แต่ก็ทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ก็รับการงานของเขา แต่มันมีข้อแตกต่างกันระหว่างคนสองกลุ่มนี้ คนกลุ่มหนึ่ง เรียนรู้อย่างดีว่า สมมติว่าเอาง่ายๆเรื่องอาบน้ำละหมาดเนี่ยพี่น้อง คนกลุ่มหนึ่งเขารู้แล้วโอ้นบีเนี่ยบ้วนปากยังไง ก่อนจะอาบน้ำละหมาดนบีแปรงฟัน เวลาอาบน้ำละหมาดเนี่ยระหว่างบ้วนปากกับสูดน้ำเข้าจมูกเนี่ยนบีทำอย่างไร ในขณะที่ล้างเท้าเนี่ยนบีถูซอกนิ้วเนี่ยระหว่างนิ้วเท้าเนี่ยนบีใช้นิ้วไหนถูนบีใช้นิ้วก้อยถู เขาเรียนรู้ทุกขั้นตอนเลย แล้วเขาก็ไปอาบน้ำละหมาดบนพื้นฐานของความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องนี้เป็นอย่างดี เรียนมาจากไหนครับจากผู้รู้ที่เอามาจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอเริ่มล้างมือปั๊บก็นึกถึงอ๋อนบีทำอย่างนี้ก่อนจะล้างมือก็กล่าวบิสมิลลาห์ด้วยนามของอัลลอฮ์อ๋อนบีทำอย่างนี้ ทุกขั้นตอนของขั้นตอนต่างๆของการอาบน้ำละหมาด ระหว่างที่เขาปฏิบัติเขานึกถึงแล้วอ๋อนบีทำอย่างนี้ฉันเรียนมาแล้วฉันศึกษามาแล้ว ส่วนคนที่ เรียนพอให้รู้ว่าทำได้ ทำอย่างนี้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 โดยที่ความลึกซึ้งแห่งความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติของท่านนบีจากหะดีษของท่านนบีเนี่ย อาจจะไม่มีความรู้ รู้ว่าอาบน้ำละหมาดต้องทำอย่างอี1 2 3 4แต่ว่าไม่ได้เรียนรู้ถึงเกิดความเข้าใจว่านบีทำอย่างนี้นะนบีทำอย่างนี้นะ คนสองกลุ่มเนี่ยพี่น้องท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน ในผลบุญที่ได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺพี่น้อง เอาดูหะดีษคำสอนของท่านนบีเป็นอย่างนี้ ท่านอบูอุมามะ อัลบาฮิลี รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานว่า ซุกิรอลิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอจุลาน ท่านอบูอุมามะบอกว่าท่านนบีนั้นมีการกล่าว ให้ท่านนบีฟังเล่าให้ท่านนบีฟังถึงชายสองคนเป็นยังไง อาฮาดูฮุมาอาบิดวัลอาคอรอาลิม คนคนหนึ่งก็ทุ่มเททำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบขยันขันแข็ง แต่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องศาสนาเท่าไหร่ แต่เขาทำเพื่ออัลลอฮ์จริงๆเนี่ยเรียนแบบ ไม่ได้เข้าใจจากหะดีษของท่านนบีเรียนถึงวิธีการปฏิบัติเฉยๆเรียกง่ายๆก็มีความรู้น้อย อาบน้ำละหมาดก็อาบไปตามคำสอนที่ปู่ย่าตายายสอนมา แล้วก็มีหัวใจบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์มีความรู้น้อย แล้วก็ขยันหมั่นเพียรในการทำอิบาดะห์วัลอาคอรอาลิมอีกคนหนึ่ง ทำอิบาดะห์เหมือนกันแต่ว่ารู้ขั้นตอนต่างๆเข้าใจ สิ่งต่างๆที่ปฏิบัตินั้นเรียนมาเป็นอย่างดีจากการปฏิบัติของท่านรอซูลจากหะดีษของท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนสองคนเนี่ยนะพี่น้องคนสองคนเนี่ย ท่านนบีกล่าวสรุป ท่านนบีได้พูดถึงความแตกต่างของคนทั้งสองคน อิบาดะห์เหมือนกันทั้งคู่แต่คนคนหนึ่งไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจศาสนามากนักไม่ได้รู้ศาสนามากนักอีกกลุ่มหนึ่งรู้อย่างดีเข้าใจอย่างละเอียดทำอิบาดะห์เหมือนกันท่านนบีบอกว่า ฟัศลุลอาลิม อาลัลอาบิด กะฟัศลีอาลาอัดนากุม ท่านนบีบอกว่า คนที่เรียนรู้จนเข้าใจ เรียนรู้จนเข้าใจศาสนาเป็นอย่างดี กับคนปฏิบัติอิบาดะห์โดยที่อาจจะเรียนรู้น้อยมากเข้าใจน้อยมากเกี่ยวกับอิบาดะห์ที่ได้ปฏิบัติ ข้อแตกต่างระหว่างสองคนนี้นะท่านนบีบอกว่าเหมือนดัง ข้อแตกต่างระหว่างฉัน กับคนที่รู้น้อยที่สุด ต่ำที่สุดในหมู่พวกท่านรู้ศาสนาน้อยที่สุดในหมู่พวกท่าน หมายความว่าไงครับพี่น้อง หมายความว่า คนที่เรียนรู้จนเกิดความเข้าใจเนี่ย พอเวลาไปปฏิบัติอิบาดะห์ เหมือนกับคนที่ไม่ได้เรียนรู้นั่นแหละ ผลบุญของคนรู้เข้าใจ อย่างละเอียดถี่ถ้วนเนี่ย ได้ผลบุญมากกว่าคนที่ไม่รู้ทั้งที่ปฏิบัติอิบาดะห์เหมือนกันเนี่ยคนรู้อัลลอฮ์ให้ผลบุญมากเหลือเกิน คนรู้นะ อัลลอฮ์ให้ผลบุญมากจริงๆพี่น้อง ส่วนคนไม่รู้ก็ไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮ์ปฏิเสธไม่ให้ผลบุญเขานะถ้าเขาทำถูกแต่ว่าบางครั้งเนี่ยไม่ได้รับรู้ไงไม่ได้ละเอียดว่า ไม่ได้เรียนจากหะดีษของท่านนบีว่าท่านนบีทำอย่างนี้นะรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีมุสลิมคือไม่ได้รู้แบบละเอียดแบบนั้นเนี่ยนะพอที่จะรู้พอที่จะทำถูก ได้ผลบุญเหมือนกันแต่มันได้น้อย อัลลอฮ์ได้น้อยเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ขนขวายในการที่จะเรียนที่จะศึกษาจากการปฏิบัติของท่านนบีรับรู้จากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแท้จริงข้อแตกต่างมันจึงราวฟ้ากับดิน อัลลอฮ์ไม่ได้ปฏิเสธการอิบาดะห์ของเขานะ สำหรับคนที่รู้น้อยๆเนี่ย อัลลอฮ์รับ ถ้าหากว่ามันถูกต้องแล้วก็บริสุทธิ์ใจ แต่สำหรับคนที่ ถูกต้องบริสุทธิ์ใจด้วยแล้วก็รู้ขั้นตอนการอิบาดะห์อย่างละเอียดจากหะดีษของท่านนบีผลบุญได้มากกว่า มากขนาดไหนนบีบอกข้อแตกต่างเหมือนกับตัวฉันกับคนที่รู้ศาสนาน้อยที่สุด ในประชาชาติของฉัน เห็นไหมพี่น้อง บางในงานหะดีษก็บอกว่าข้อแตกต่างของคนสองกลุ่มนี่ราวฟ้ากับดิน อัลลอฮ์พี่น้อง ดังนั้น ในช่วงที่ อะไรนะเขาเรียกว่า ช่วงของข้อมูลข่าวสารที่ คล้ายๆกับเราอยู่ ในประเทศไทยประเทศไหนบนโลกเนี่ยมันเหมือนกับอยู่ในฟ้าเดียวกันที่การเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆในระหว่างพวกเราไปได้เร็วมากเอาเฉพาะในประเทศไทย นั่งสอนหนังสืออยู่ตรงเนี้ยหมดเลย70กว่าจังหวัดในประเทศนี้ถ้าสนใจถ้าอยากจะเรียนรู้อยากจะทำความเข้าใจอัลลอฮ์ได้ตลอดเลย เพราะฉะนั้นอยากจะให้ผลบุญในการอิบาดะห์ของเราเนี่ยมีมากๆนะพี่น้องมีมากๆนะ อย่าเรียนพอเฉพาะให้ทำได้เฉยๆ ต้องพยายามเรียนรู้ให้ลึกลงไปอีกสักนิดหนึ่งเวลาเรามีเยอะ อ้าวเรียนพอที่จะทำได้เนี่ยนะอ้าวก็เรียนในช่วงต้นก่อน สำหรับบุคคลที่เริ่มเข้ามาสู่วงการของการที่จะเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์เรียนในเบื้องต้นก่อน อาบน้ำละหมาดทำอย่างนี้ ได้ละหมาดแล้วละหมาดตักบีรอย่างนี้ทำเรียนในเบื้องต้นก่อนพอหลังจากนั้นพอจะมีเวลาว่างฟังสิครับพี่น้อง ศึกษาสิครับพี่น้องแล้วมันจะก่อให้เกิดความรักนะอัลลอฮ์แล้วก็ผลบุญเนี่ยระหว่างคนที่เรียนรู้เข้าใจอย่างละเอียดกับคนที่ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้เข้าใจ แตกต่างกัน มากเหลือเกินอัลลอฮ์พี่น้องแตกต่างระหว่างท่านนบีกับคนรู้ศาสนาน้อยที่สุดในประชาชาติของท่านนบี ดูที่ข้อแตกต่างมันขนาดไหน อุลามะอธิบายหมายถึงผลบุญที่คนที่รู้ที่เข้าใจศาสนาจะได้รับนั้น มันมีมากเหลือเกิน ผลเนี่ยมันจะเกิดมากเหลือเกินพี่น้อง เห็นไหมเพราะฉะนั้น เอาง่ายๆเลยกันผมเปรียบเทียบอย่างนี้นะ คนที่ เรียนรู้ในเรื่องคอมพิวเตอร์ ใช่ไหมคนคนหนึ่งพอจะเปิดเป็น พอจะเอาข้อมูลอะไรอะไรออกมาจากคอมพิวเตอร์เป็น ใช่ไหม พอที่จะใช้โปรแกรมอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆเป็นก็หมายความว่าใช้คอมพิวเตอร์ได้เหมือนกัน แต่อีกคนหนึ่งโอ้โห เรียนรู้ทำความเข้าใจจนกระทั่งสามารถซ่อมได้ลงโปรแกรมได้ แก้ไขได้เมื่อเกิดปัญหา แล้วก็โปรแกรมต่างๆเป็นคนเขียนโปรแกรมอะไรต่างๆ คนระหว่างสองคนเนี่ยเข้าไปสู่คอมพิวเตอร์เหมือนกัน ถามว่าใครมีประโยชน์มากกว่า ใช่ไหมคนรู้คนที่เรียนคนที่ทำความเข้าใจอย่างละเอียดเพราะฉะนั้นพี่น้องเมื่อเรากลายมาเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์แล้วพยายามเขาเรียกว่ายกระดับตัวเองสักนิดหนึ่ง โดยการทำอะไรโดยการนั่งศึกษาหาความรู้ได้เรียน ได้ทำความเข้าใจในประเด็นที่เราปฏิบัติน่ะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในแต่ละวัน นี่คือหน้าที่ของเรา ตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ชี้แนะเอาไว้ ท่านนบีบอกอย่างนี้นะครับว่า อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูวะอะฮลุสสมาวาติวัลอัรฎ ฮัตตันนัมละฟีจุฮริฮาวะฮัตตัลฮูตลายุศ็อลลูนะอะลามุอัลลิมินนาสอัลค็อยร แท้จริงอัลลอฮ์ มวลมาลาอิกะฮ์ของพระองค์ ชาวฟากฟ้าเนี่ยหมายความว่ามาลาอิกะฮ์ที่อยู่ในฟากฟ้าชั้นต่างๆวัลอาร์ดีนแล้วก็ทั้งมนุษย์ทั้งยินทั้งมาลาอิกะฮ์ที่อยู่บนแผ่นดินนี้ทั้งหมด ฮัตตันนัมลาฟีจูฮริฮาท่านนบีบอกว่าถึงแม้ว่า สัตว์ตัวเล็กๆที่เรียกว่ามดนัมละเนี่ยแปลว่ามดนะ ที่อาศัยอยู่ในรังอยู่ในรูของมัน วะฮัตตัลฮูดปลาที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำลำคลอง ท่านนบีบอกว่าละยุศ็อลลูนาอะลามุอัลลิมินนาซิลค็อยร จะเป็นผู้ที่ขอพรอันประเสริฐจากอัลลอฮ์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้แก่คนที่สอนมนุษย์ในเรื่องของคุณงามความดี บอกกับมนุษย์ในเรื่องของคุณงามความดี พยายามชวนผู้คนไปสู่คุณงามความดีคนเหล่านี้อัลลอฮ์รักเหลือเกินทั้งมาลาอิกะห์ นะครับแล้วก็สิงสาราสัตว์แม้กระทั่งมดที่อยู่ในรังปลาที่มันอยู่ในแม่น้ำลำคลอง จะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่ผู้ที่สอนมนุษย์อันนี้เป็นสิ่งเพิ่มเติมจากหะดีษนี้ สิ่งที่ย้ำในวันนี้ก็คือว่า ต้องยกระดับ ความเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ ที่ทำให้ทุกๆการกระทำที่เป็นอิบาดะห์ได้รับผลบุญมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อย่าทำในสิ่งที่พอที่จะได้รับผลบุญพอแล้ว อย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะเวลาส่วนใหญ่นะถ้าพี่น้องไม่หันมาฟังศาสนา ไม่หันมาเรียนรู้ศาสนาแล้วถามว่าพี่น้องจะเอาไปทำอะไร อ้าว8 ชั่วโมง นอนหลับพักผ่อนไปเลยแต่ละวัน นะ คนที่อายุมากๆบางทีนอนไม่ถึง8 ชั่วโมง นอนไม่ค่อยหลับ บางคนก็ไปหายานอนหลับมากิน ผิดเลยพี่น้องอย่าไปเอาอย่างนั้น ถ้านอนไม่หลับก็ลุกขึ้นมาเนี่ยละหมาดตะฮัจญุด ได้มาอ่านกุรอานพักเดียวเท่านั้นแหละพี่น้องชัยฏอนมันจะหล่อหลอม <laughs> ให้เราหลับเลยแหละ อ่านกุรอานสักพักหนึ่งอ่านเรื่องศาสนาสักพักหนึ่งนั่งขอดุอานั่งละหมาดแป๊บเดียวยืนละหมาดแป๊บเดียวพี่น้องเดี๋ยวก็หลับ อัลลอฮ์ให้สิ่งเหล่านี้มาเป็นสิ่งที่คู่กับชีวิตของคนที่มีอายุเยอะๆนอนไม่ค่อยหลับได้ผลบุญไม่ต้องไปหายาได้มากิน ใช่ไหมเอานอนหลับพักผ่อนเอาไป8 ชั่วโมงทำมาหากินกับเรื่องของดุนยาเรื่องของปัจจัยที่จะเป็นริสกีของชีวิตเอา8 ชั่วโมงอีก8 ชั่วโมงนะพี่น้องเอาไปทำอะไร บางคนก็ดูโทรทัศน์ดูตลกดูเกมโชว์ไปเที่ยวไปห้างไปเตะไปเดินเตะเตะในที่ต่างๆถามว่าทำตรงนั้นแล้วมันได้อะไรดีขึ้นมาสำหรับชีวิตที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เวลาที่เหลือเนี่ยพี่น้องมัน และถ้าเกิดว่าเราหมกมุ่นอยู่กับการฟังศาสนามากๆเนี่ยอัลลอฮ์จะให้เกิดอรรถรส ยิ่งฟังแล้วมันอยากจะฟังอีกแล้วเรื่องนี้ครูแล้วเข้าใจแล้วเอาดูมุมมองของคนคนนี้สิเป็นยังไงฟังบ่อยๆหาความเข้าใจตรงนี้แหละเป็นการยกระดับความเป็นบ่าวที่บางครั้งไปทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ในชนิดเดียวกันเนี่ยคนรู้กับคนที่ไม่รู้ทำอิบาดะห์ในชนิดเดียวกันคนรู้ได้ผลบุญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากมายเหลือเกิน ฉะนั้นคนที่ฉลาดเนี่ย ไม่ใช่เพียงพออยู่ในสิ่งที่ตนเองรับรู้นิดๆหน่อยๆเรื่องศาสนาไม่เพียงพอแค่นั้น ต้องพยายามในยกระดับตัวเองในการเรียนรู้เรื่องศาสนาให้มากๆและอินชาอัลลอฮ์ เราก็จะได้รับความโปรดปราน ได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้นนะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.